นมัสการครับอาจารย์ครับผม
การค่ะ
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
จ้ะ มื้อนี้ก็วันหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
เมื่อนี้นี่วันเป็นวันศุกร์บ่
วันพฤหัส
พฤหัสบ่
วันพฤหัสจ้ะ
โอ้ยผมอยากให้ฮอดวันเสาร์เร็วๆนะผมก็เลย อ่านขามมือนึง
จ้ะ
ครับผม ก็ว่าสิมาตาม ตัวเลขอาจารย์เมื่อคืนนี้วันศีลเมื่อคืนนี้เนาะ
วันศีล
วันศีลคือวันพระ
จ้ะ
อาจารย์ได้ไปนั่งเลยเนาะ
ไปนั่งแล้ว
ครับผมครับอีกอย่างว่าสิ มาถามวัตถุมงคลอาจารย์เหลือหลายปานใดความหมาย FC เพิ่นบูชามานะว่าสิมาเบิกไปส่งให้เพิ่นครับผม
ก็
จัง อันนั้นแหมไอ้อิหยังก่อน ขุนแผนอุ้มไก่
แล้วก็รวยติดจรวดปลัดขิก
ปลัดขิกสาลิการวยติดจรวด
สาลิกา จ้ะ
ครับผมมีบ่อาจารย์เบิดไป
มี
ครับผม
อันนี้ตัวนี้ได้เข้าโบสถ์นี่เนี่ยเอาไปบวชน้ำพระนี่เนี่ย
จัง ครับผม ครับผม
ใส่ในบาตรนี่เนี่ยตัวนี้
คุณแม่พรพัชระ เพิ่นสั่งไปแล้ว2 อันผมก็ส่งไปให้บาง 3-4 มื้อขึ้นหลัง พอดีได้ไปสิแม่นได้โชคได้ชัยหรือจังไดบ่พ่อโทรมาสั่งอีกเมื่อเช้านี่ผมขับรถมาโทรมาสั่งอีก เน้นประหลัดขีกเลยนะสาลิกาประหลัดขีกเลยนะ
จ้ะ
เพิ่นว่า เจ้าผมว่าได้อยู่แม่เดี๋ยวแต่ว่าผมยังบ่รับปากเด้อว่าของที่มีบ่มี สาลิกาประหลัดขีกรวยติดจรวดนี่ผมบ่รู้ให้มันเพิ่นเอาไปให้ลูกเต้าเพิ่นใส่แล้วมันดีจังไดกับผมก็บ่ได้ถามแต่ที่เนี่ยจองให้เลยนะไม่ยังไม่ครบคนเลยว่าซั่นจองให้อีกว่าซั่น
แต่ว่าก็ มีบ่หลายดิที่เอาให้เนี่ย
ครับผม
สิได้อยู่ดอกอันจักอย่างละ20
โอ้ย่างละ20 เนาะอาจารย์
อันนี้ก็สิเก็บไว้กฐินนำจังซี่นะ
ครับผมโอ้เก็บไว้กฐินไว้ให้เจ้าบูชากฐินนำ
จ้ะ
ให้เจ้าภาพกฐินนำสิบ่อาจารย์
จ้ะจ้ะ
เอา
หรือว่าคันเพิ่น
ก็
บูชามาก็สิได้ให้เพิ่นตัวเนาะ
ครับผม
จ้ะว่าจังได
เพิ่นโทรถามมาหลายอยู่ว่าเพื่อนวัตถุมงคลน่ะว่าชื่อต้องยอมรับว่าปากต่อปากอีหลีดิที่แรกบูชาไปองค์เดียวบัดไปใส่แล้วเห็นผลจังซี่นะเห็นผลก็เลยโทรมาอีกมาโทรมาสั่งให้ลูกให้หลานไป
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จังเป็นปลัดขิกสาริการวยติดจรวดจังสิเป็น ขุนแผนอุ้มไก่จังซี่ครับอาจารย์ครับผม
จ้ะ
เนาะ ครับมีอยู่เนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวจังไหนถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิกไปเลยเด้ออาจารย์นะครับผม
มี จ้ะได้
ครับผมเพราะว่าผมก็จะได้แจ้งFC ไปเลยว่าของยังมีอยู่ผู้ใดอยากได้ในตอนนี้ก็ยังท่านอยู่สินะครับผม
ฝากบอกเพิ่นได้เด้อ
ครับผม
ก่อนเจ้าเข้าเฮือนนี่ก็ แต่งขันแน่
ครับผม
บอกพระภูมิเจ้าที่เทวดาอยู่เฮือนนำแน่
ครับผมโอ้ก่อน
บ่แม่นม่อนเจียว
ว่า
เข้าไปแล้วดิ
โอ้เอาเขาไปรถว่าได้
บ่ได้
ตกเอเลียดอยู่นี่เลยมันบ่เข้าไปแต่ของดีแต่ว่า
จ้ะ
พุทธคุณ ตกอยู่ทั้งนอกพี่แล้วเขาบ่ได้ผ่านผีบ้านผีเฮียนบ่ได้
ตกอยู่ข้างนอก บ่ได้จ้ะ
โอ้แม่นอีหลีนี่ได้ยินผู้เฒ่าผู้โตเขาเจ้าเว้าอยู่ต้องบอกกล่าว ผีบ้านผีเฮียน
จ้ะต้องบอก
ภูมิเจ้าที่เฮียนซ่าน
จ้ะหรือว่าคันเฮาบ่มีขันเฮาก็บอกกล่าวเอาก็ได้
ครับผม
บอกกล่าวนบมือขึ้นบอกกล่าวเพิ่นเอาก็ได้จังซี้
ครับผม
ฝากบอกเพิ่นนำแหน่เด้อ
ครับผมครับผม
บอกเพิ่นให้ได้ยินนำแหน่ว่า
ครับผม
จ้ะ
ถ้าเจ้าได้ยินแล้วนี่ผมทายไปไอ้ได้ยินอาจารย์เว้าบ่แห้งแล้วเด้
บ่ โอ้ย ลืม
ครับผม
จ้ะ
เอ้าบัดนี้ก็สิเข้าสู่ ตัวเลขเข้าที่บัดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วโอ้คักดิ
ผู้งูเหลี่ยม
แม่น
คักแนวใดเว้าสู่ฟังหน่อยครับผม
ห่วยเพิ่นให้มา3ตัวเท่านั้นเด้
บู๊ยให้3ตัวเลย
แม่น
ให้3ชุดหรือให้3ตัวครับ
ให้3ตัวซื่อๆ
ให้ 3ตัว
แม่น
โอ้ให้บนบ่มาอาจารย์นี่จังได
ให้บนขอแต่บนเด้ ก็เลยขอเพิ่นขอแต่บนขอวันที่เดือนกันยาเลยเนาะเดือนหน้าเนาะ
ครับผม
วันที่1กันยาเด้อ เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เด้อ
โอ
ให้ลูก้ให้หลานขอแหน่ ผู้หูแจ้งตาทิพย์ว่าซั่นนี่ว่าจั่งซี้ล่ะ
อาจารย์ว่าน่ะ
บอกเพิ่น
โอ้คือเว้าอ่อนน้อมคักแน่แท้เป็นตาเทคักแน่แท้งวดที่มา
โอ้อ่อนเลยเนาะ โอ้ยก็เว้าผมแล้วเนาะ
อ้อยเอาเนาะอ้อยเอา
อ้อยเอาลูกหลานก็ขออ่อนขอยอม
ครับผม
มาขอพึ่งพาอาศัยนี่ล่ะ พอได้ไปเฮ็ดไปสร้างว่าซั่น
โอ้
แล้วหัวขึ้นอัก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 ขึ้นล้น
อาจารย์หัวทันทีเลย
หัวทันที
อาจารย์นี่บ่หัว
แม่น
เอ้า
หมู่ห้องหมู่จะว่าตกใจคือกัน
เป็นหยังคือเปลี่ยนชั้นเอ๊ะงงคือกันนี่บัดนี้
จักแล้วเขาเจ้าแล่นเข้าในปากเนาะก็หัวตัว
โอ้ อาจารย์เป็นผู้เว้าเองหัวเองเลย
จ้ะเว้าเองหัวเอง
โอ้สร้างว่าแต่หั่น มันเถื่อนแม่นผมนี่อาจารย์กลับเอาเองรถเด้อผมใส่เกียร์มาอย่างเดียวนี่ก็เป็นซั่น กลับบ้านเอาเองรถเด้ออาจารย์ผมไปแล้วเด้อที่บ้านตัวกับแม่นผม
จ้ะ เว้าแล้วก็ไปขอนำเพิ่นนั่นล่ะ
ผู้งูเหลือมนี่บ่ครับผม
ผู้งูเหลือมนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่ดอก
สองตัวบ่ได้มาบ่ครับอาจารย์ครับ
สองตัวเพิ่นบอกว่าจั่งไปเอาใหม่เด้อว่าซั่น
ค่อยไปเอาใหม่
แม่น เห็นบ่กลับขึ้นไปเอาสองตัวเลขริมโขงมันก็ได้แต่ว่าเฮามันเสียอย่างเดียวเฮาบ่ได้เน้นเนาะ
ครับผม ครับผมบ่เน้นจังไดเลข2ตัว80กับ82บ่เน้นจังได
บ่ อ๋อจ้ะ
ก็เน้นอยู่ตลอด
เน้นตัว
เน้นอยู่เด้เนาะ
ครับผมเน้นผู้ถือเพิ่นก็ถืออยู่เพิ่นก็
จ้ะ
โทรมาขอบัญชีอยู่ดิ
อืมจ้ะ
ถือเลขนำอาจารย์อยู่ไอ้ลางคนบ่ถือก็โทรมาคือเก่าโทรมาก็บอกว่าขออนุโมทนาบุญนำอาจารย์แหน่ซอยกระเบื้องเพิ่นจักกองอยู่ดอกว่าซั่น
อืมจ้ะ
ลางคนเพิ่นว่า ซอยผ้าป่ากองละบาทนำเพิ่นอยู่เพิ่นยังเฮ็ดบ่ผ้าป่ากองละบาทหลายคนที่โทรมาก็ได้ ครับผม
มานี่สิเว้าสู่ฟังนะ
เว้า
เว้า
เรื่องหยังอาจารย์
เรื่องแปลเลขนี่แล้ว
โอ้ว่ามันแล้วหัวยังมีต่ออีกบ่หัวแล้ว
มีต่อ
โอ้เอาหัวแล้วเราต่อจากหัวแล้วพ่อพี่น้องครับผม
จากหัวบัดนี้ก็ น้ำแดงปีนบับโลด
น้ำแดงเนี่ย
แม่น
ที่ยังไปเฮ็ดนี่คือขวม
จักแล้วอยู่ซื่อก็ปีนตีลังกาบับโลด
ล้มลง
ล้มลง
น้ำแดงใส่แก้วหรือใส่ขวดครับที่ล้มลง
ใส่ขวด
อุ้ยสร้างเปลี่ยนแท้
แต่ว่าก็ตั้งดีอยู่เด้
เที่ยวก้อนไปเห็นเป็นนาผีโผล่ออกมา
จ้ะ จ้ะ
เที่ยวนี่ไป บังคับให้อาจารย์หัวเลย
ให้หัว
แล้วก็น้ำแดงล้มลงไป
น้ำแดงล่ม
โอ้ของแนวนี้นี่
บัดนี้น้ำแดงล่มบ่พอเลยบัดเนี่ย
ครับผม
มีตัวหนังสือขึ้นมาพร้อมเลยบัดเนี่ย
ตัวหนังสือขึ้นมาเป็นตัวเลขเลยบ่อาจารย์
เป็นอิหยังก็พอพึ่งอะนะ
ว่าพึ่ง
แม่น
ว่าสร้างว่าแต่ผีตัวนั้น
ก็ <laughs> มีสระอีนำมัน
ว่า
บ่มีกับหัว
ผีตัวนั้นติ
แค่นั้นแหละโอ้
อาจารย์ตกใจเลยบ่บัดนี้
ก็บ่ตกหรอกก็อยู่ซื่อๆ
บ่
หายจากผีแล้วก็เป็นตัวเลขเลยบัดน่ะ
บ่โอ้หายจากผีแล้วเปลี่ยนตัวเลขเลย
แม่น
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่า เลขค่อยเลขสองตัวค่อยไปเอาเพิ่นว่าจังซี่บ่อาจารย์
เพิ่นก็บอกว่าจั่งซั้นแหล้ว เพิ่นว่าเพิ่นให้มา3ตัวเอาไป3ตัวก่อนเด้อลูกเด้อว่าซั่น
ครับผม
ว่าจั่งซี้ล่ะ
บัดนี้ในกรณีที่ว่าตัวเลขเปลี่ยนแปลงหรือว่าจังไดนี่เพิ่นสินำมาบอกอีกที่หนึ่งบ่คือจังไดครับอาจารย์ครับผม
แม่นเพิ่นจะนำมาบอก
เพราะว่าบางงวดนี่เห็นเลขมีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆจังซี่นะ
จ้ะ
เปลี่ยนซับตำแหน่งจังซี่นะครับผม
จ้ะ
เพิ่นสินำมาบอกอีกต่างหากครับอาจารย์
เพิ่นก็สินำมาบอกเราอีกต่างหาก
ครับผม
โอ้คิดว่ามันสิออกเนาะโอ้ยก็สิ
ครับผม ให้อยู่ใช้
คือว่า
DNA เก่าเอามาโซ่ด้วยนี่เด้นี่เด้อาจารย์
บ่
นี่เด้ DNA เก่าโซ่ให้เพิ่นเบิ่งกันก่อนปฏิว่าโอ้ยแกนพากันเว้าไปเนาะคันเลขออกแล้วพากันถือเถอะดอกที่ว่าดิเปลี่ยนซั่นดิ
จ้ะ
คันเลขออกแล้วโอ้ยจะแม่นพากันแม่นคักหมู่เจ้าบัดลงคลิปบ่เห็นผ่านว่า ที่จริงแล้วลงให้ทุกคลิปเด้อาจารย์ลงทุกคลิป ให้เบิ่งทุกคลิปแต่ว่าบาดนี้บังเอิญลางคนเนี่ยมันบ่เด้งขึ้นเพิ่นบ่เห็น
อืม
เวลาเฮาลงคลิปไปปั๊บนี่บ่เด้งขึ้นนี่ลางคนน่ะ
อืม
บ่เด้งขึ้นมาเพิ่นก็บ่เห็นก็เลยบ่เห็นเลข82วันนี้เพิ่นก็ว่าแม่นเฮาบ่ได้ลงคลิป
อืม อืม
นะก็เลยว่าโอ้ยอาจารย์บ่ได้บอก82เห็นแต่แบบบอกว่า541กับ704 เพิ่นว่า
จ้ะ จ้ะ
นี่ก็เลยเป็นจังซี่ล่ะที่ไปที่มาก็ได้
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดีดบัดบอกเพิ่นนำแหน่ตั่ว
งวดก่อน ถ้าสมมติว่าคันผู้ใดอยากเห็นทุกคลิปเนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมเด้
อืมต้องกดกระดิ่งพร้อมแม่นบ่
กดกระดิ่งพร้อม
อืม
คันเฮากดกระดิ่งเวลากดกระดิ่งให้ช่องใดไว้เห็นบ่
จ้ะ
เวลาลงคลิปปั๊บจังซี่ มันสิติ้งขึ้นมามันสิดีดขึ้นมาเลยลงคลิปปั๊บมันสิดีดขึ้นมาให้เฮาได้เบิ่งก่อนหมู่พร้อม
อืม
ดีดติ้งขึ้นมาเลย เฮาก็เบิ่งบัด นั่นล่ะสิบ่พลาดจักคลิปเลย นะ
จ้ะ
ครับผมแต่ว่าคันเฮาบ่กดติดตามเนี่ยตามกระเยิ่มแล้วแต่มันสิอยากดีดก็ดีด
อืม
บ่อยากดีดก็บ่ดีดตามกระเยิ่ม
ถ้าซั่นก็ฝากเพิ่นไว้นั่นตั่ว
ครับผม
ฝากเพิ่นไว้นำ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดกระดิ่งเด้อพ่อพี่น้องกดติดตามที่สำคัญกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง
จ้ะ
ครับผม ไว้
แต่ว่าผู้เฒ่าก็สิเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ผู้เฒ่าก็ให้ร้านกดแล้วอาจารย์
ผู้เฒ่า โอ้ให้หลานกดเนาะ
ครับผมเพื่อว่าที่ว่าพลาดเอาว่าผู้งูเหลือมนี่2งวดที่ไปประเดิมงวดแรกกับเขา
เข้าจ้ะ
งวดแรกเขา 53งวดที่2มาเขา 82งวดนี่ก็คืองวดที่3ซึ่งอาจารย์ก็ไปเอาแล้วเมื่อคืนนี่คือวันพระวันต่อไป
จ้ะ จ้ะ งวดที่สอง จ้ะเอามาแล้ว
ครับผม
บอกเลยบ่
บอกโลดแล้วครับอาจารย์
บ่ได้เวลาแล้วว่าน่ะ
บอกท่านใดเวลาครับ6 นาทีหนึ่งแต่ว่าก็บอกโลดครับ
ว่า บอกก็เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมา
ครับผมตัวไหนล่ะอาจารย์
เป็นเลข8
เป็นเลข 8ตัวเดียวโคโลเลยบ่ครับอาจารย์
จ้ะ บ่ดิมีอีกมาดิตามมาอีกดิ
โอ้ค่อยๆขึ้นมาทีละตัวค่อยย่อยย่อยออกมาทีละตัว
เป็นแถวเป็นแถว
โอ้เป็นแถว
มันขึ้นเป็นแถว
โอ้ผมว่ามันค่อยไต่ย่อยๆออกมาทีละตัว
มีเลข8แล้วก็มีเลข4แล้วก็มีเลข6
มี8มี4มี6อันใดเป็นอันอาจารย์มาจับแล้วว่าอันใดน่าจะเป็นอันที่แรกอันที่สองอันที่สาม อันใดที่เป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับอาจารย์ครับผม
อันนี้บ่ได้จับอันนี้เอาให้ตามเพิ่นให้มานี่เนี่ย
ที่แรกฟงขึ้นมาที่แรกฟงด้งขึ้นมาเป็นเลข8
เลข8จ้ะ
อันที่สองฟงตามออกมาเป็นเลข 4และทิมท้ายไว้อยู่6
เลข4จ้ะ 6จ้ะ
แต่ว่าสองตัวนี้ว่าฟงเลยนั่งทาโดนมาอาจารย์
อันสองตัวนี้บ่ได้ขอเพิ่น
โอ้อาจารย์ขอสามตัวช่องก่อน
สามตัวก็ขึ้นสามตัวจ้ะ
โอ้ย
บ่มีแถมจ้ะ
ครับผม ครับผม
อันนี้เพิ่นก็ให้มาจังซี่เนาะ ก็จะคิดว่าจังไดเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับผม
นะครับ
โอ้น้ำแดงล่มปั๊บแป๊บลงไปที่บ่อาจารย์
แม่น
บัดน้ำแดงล่มลงไปปั๊บแป๊บแล้ว พันโตพอพึ่งโพขึ้นมาเลย
พอพึ่งโพ
พอสระอีนี่ผีเลย
แม่น
โอ้ย ผู้อื่นเห็นน้ำบ่นอาจารย์
พื้นมา
ครับ
พื้นเพิ่นก็เลียวเบิ่งหน้าอยู่คือกัน
บ่
จ้ะเพิ่นว่าเป็นอิหยังน้อว่าซั่น
โอ้ ครับ
ก็เลยบ่ปาก ย้านเขาเจ้าแล่นน่ะนะ
ผู้อื่นเคยเห็นน้ำพึ่งกันพอพึ่งนี่
แม่นบ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นเห็นแต่อาจารย์นี่
แม่น
โอ้ยบ่เป็นตาย้านเนาะกันเห็นแต่อาจารย์
บ่
คันผู้อื่นไปน้ำกันเห็นโพโวโพโวขึ้นมาทุกคนนี่ก็สวัสดีครับล้นเนี่ย
แต่ว่าผู้อื่นเห็นแต่น้ำแดงความนี่ล่ะปิ้นนี่ล่ะ
โอ้น้ำแดงความตึงนี่เห็นอยู่
แม่ เห็นอยู่
หน้าที่นั่นที่น้ำแดงความนี่อาจารย์ มีความรู้สึกจังไหนหน้าที่นั้น
ก็
ผู้ที่ประสบเหตุการณ์จังซี่ดู
มันก็ปกติอยู่แล้วซาไปเอาเลขนี่เนาะ
ครับ
เฮาก็แต่งขันขึ้นเฮาก็จุดเทียนลางเทื่อเขาก็ย่างมากำเทียนเฮาเลยดับปึ๊บเลย
ดับปึ๊บเลยนะ
แม่นกำใส่หน้าเฮาเลยจังซี้
บ่โอ้ลักมองไปเปลี่ยนจังสั้น
แม่น เป็นจังซั่น
โอ้ยสร้างว่าจะโอ้ย เทียนสร้างบ่ใหม่มือโพ่งจักบาทเถอะคือสร้างไม่เฮ็ดตัวเทียบตัวเด่น
บ่ใหม่ดิ เขากำปุ๊บกำทีละเหลี่ยมพร้อมนะ
กำดับดับแล้วติดขึ้นมาบัดนี้อาจารย์เฮ้ยได้จูดไหม
บ่ติดแล้ว จุดใหม่พุ่นแล้ว จุดก็บ่กล้าจุดแล้วย้านเนาะเขากำเนาะ
โอ้ ครับผม จะปล่อยจังซั่นเลย
ปล่อยจังซั่นเลยเหรออยู่นิ่งๆเลยล่ะ
ขอต่อ
ขอต่อ
โอ้ กับเป็น846ครับผมผู้ใดสิซับไปตำแหน่งจังไรกับพี่นิดพิจารณาส่วน2ตัวอาจารย์สิเบียวอีกที่หนึ่งส่วนความคืบหน้าว่าเสียเอาตัวใดซับตำแหน่งจังไหน ล่อเพิ่นกลับขึ้นมาเน้นย้ำให้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ตอนนี้ที่ได้มานี่ก็ปล่อยตามนี้เท่านั้น846
จ้าเห็นจังซี่แล้ว
ครับผม
จ้าเห็นจังซี่
บัดเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิมาซับตัวใดให้ใส่เพิ่นมาเน้นย้ำซึ่งตั้งแต่ผู้งูเหลือมเนี่ยตั้งแต่อาจารย์ไปเนี่ย หลังจากที่อาจารย์กลับมาวัดเนาะ2-3 มื้อเพิ่นก็สิขึ้นมาย้ำตลอดทั้งสองวันนี้มาย้ำตลอด
จ้า ย้ำตลอดจ้ะ
ย้ำตลอดว่าที่เอาตัวใดไปใส่ซับตำแหน่งตัวใดจังใดเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ครับผม ฉะนั้นแล้วก็รอคลิปต่อไปครับผมพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวที่เอามาลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งฉะนั้นแล้วอย่าลืมกด กระดิ่งไว้ด้วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับชมคลิปแล้วก็ติดตามไว้นำ
จ้ะ จ้ะ
ทางทีมงานสุขูสุคนนี่แหละ
พอได้ค่าน้ำมันเนาะ
พ่อได้ค่าน้ำมันครับผม
จ้ะพอได้ค่า
พ่อได้ค่าปลากระป๋องพร้อมพุ่นล่ะอาจารย์
จ้ะ
ครับผม เอา กะบ่ท่านมีตัวเน้นจักสิว่าจังไดล่ะอาจารย์บัดนี้เป็นจังไดในส่วนกระบงกระเบื้องเฮาพ่อไป
กระเบื้องนี่ก็ยังบ่ไปซื้อแล้ว เพราะว่า ปัจจัยก็ยังบ่พอเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังเร่งเฮ็ดฝ้าอยู่
ครับผม เร่งเฮ็ดฝ้า
เฮ็ดฝ้าแล้วก็สิเดินสายไฟ
ครับฝ้าฮอดไสแล้วครับผม
ฝ้าตอนนี้กำลังเดินโค้งอยู่ตอนนี้
ครับผมเดินโค้งเฮ็ดโค้งเนาะ
จ้ะเฮ็ดโค้งอยู่
ครับผม
แล้วก็ซื้อมาเบิดแล้วล่ะของ
ครับผม
ก็สิมีแต่ค่าสร้าง กับกระเบื้อง
ของซื้อมาเบิดแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ค่าของค่าหยังกระจายเขาเบิดแล้วเพิ่งไปเซ็นเขาไว้บ่อาจารย์
จ่ายมาแล้วจ่ายมาแล้วจ้ะ
จ่ายเบิดแล้วใครอยู่จันดีใจน้ำอยู่
ร้านใหญ่ๆเขาบ่ให้เซ็นตัว
แนวที่ ต้านใหญ่เขาบ่ให้เซ็น
บ่ให้เซ็น
โอ้กระบ้งกระเบื้องเป็นไดบัดอาจารย์
กระเบื้องก็เขาบ่ให้เซ็นนี่
บ่แม่นหมายถึงว่ากระเบื้องนี่เป็นจังไดทั้ง FC เฮาผู้ใจบุญทุนท่านผู้ศรัทธาเฮาเพิ่นว่าจังไดซั่นครับอาจารย์
ก็มีอยู่มีมาเรื่อยๆอยู่
ครับผม
ครับผ้าป่ากองละบาทคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม เอากะ
พอได้ปูอยู่ดอกเนาะ
ครับผมหมายเลขบัญชีกับหมายเลขบัญชีเก่าเนาะครับเนาะ
จ้ะ บัญชีเก่าจ้ะ
ครับผม เอาโอเคครับผม ก็สิรบกวนอาจารย์ไว้ซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวจังไดมีความคืบหน้าจังไดก็รบกวนอาจารย์โทรหาข้าหน่อยแหน่เด้อข้าหน่อย
จ้ะแต่ว่าคันโทรนี่ลางเทื่อได้ปีนโพนพุ่นน่ะ
บ่สัญญาณบ่ดีอยู่นี่นะ
สัญญาณบ่ดี ลางเทื่อได้ยืนขาขาเดียว
โอ้ บ่
ยืนขาเดียวที่ลางเทื่อ
บ่
คลื่นมันจังสิแล่นมา
ความหมายขันสองขาบ่ได้
บ่ได้
เอ๊ะมันไปเกี่ยวหยังกับคืนเนาะ คือเป็นแต่โต้ยากโต้เย็นเป็นแต่ปวดขาเป็นแต่เป็นปันดงเถอะ เอาว่าจะโต้ได้นะอาจารย์ตอดไปก็ได้ตอดว่า
จ้ะ จ้ะ
โยมพี่บุญเพิ่นมา เน้นย้ำหน่อยเด้อพวกงูเหลือมมาทายเนี่ยเด้อจะบอ
จ้ะ นี่ละมื้ออีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะเพิ่นก็มาแล้วจ้ะ
กผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นสิ
โอเคครับ
มาว่าจั่งใดเฮาจั่งว่ากันใหม่เนาะ
ครับผมครับ
จ้ะ
ครับรบกวนอาจารย์ท่านนี้เด้อครับผมครับ
จ้าสาธุสา
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ธุ